Squad mate is redeploying. Well done.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันกับปืนกระบอกใหม่อย่าง Hemlock นั่นเองนะครับ ซึ่งปืนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเอาไปเล่นมานะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ยิงค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็แรงดีดของปืนเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับก่อนอื่นเราก็จะมาเริ่มจากเจ้าตัวบาเรลกันก่อนเลยนะครับ ตัวบาเรลผมจะเลือกใช้เป็น T50 นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มระยะในการยิง แล้วก็ความไวของกระสุนปืนนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือลดแรงดีดของปืนนั่นเองนะครับต่อมานะครับในส่วนของ muzzle ผมจะเลือกใช้เป็น F-Tech Castle นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดแรงดีดปืนระหว่างแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้ดีนั่นเองนะครับ Under Barrel เราก็จะเลือกใช้เป็น F-Tech Ripper 56 ไปเลยนะครับ กระสุนปืนจัดให้เต็มที่ไปเลยครับ 45 นัด ในส่วนของ scope นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเลือกใช้ตามความถนัดของตัวเองได้เลยนะ เอาละครับ ถ้าในเมื่อท่านผู้ชมทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ย เราก็ไปลุยในเกมพร้อมกันเลยครับ
Enemies deployed a counter UAV. Enemy UAV active.
เอาเวรกรรม
Marking your dog tag.
ปืนน่ะมีนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ชอบเล่นครับ ชอบเอาสันปืนทุบ
Hostile dropping.
เนี่ย
Your squad mate's back on station. Good work.
ดูดิ ดูดิ เขาคงจะชอบแบบนี้กันครับ ได้ผมบอกเลยผมไม่ติดครับท่านผู้ชม เอา
Help bring back your squad mate.
เฮ้ยเพื่อนตกใจหมดยิงผมอย่างนี้ เอาเองจะลงมาแคมป์ที่เดิมอีกไหมล่ะเพื่อนหืมผมเตรียมรอรับเองเลยนะครับ
Enemy dropping into the AO.
ล่วงไป GG man โอ้โอที่ผมยังมีอีก2คนครับท่านผู้ชม หวัดดีเพื่อน หวัดดีครับ สวยพี่สวย เอาเจ็บนะนั่นน่ะทำเป็นเล่นไปเฮ้ย โอ้โห นี่เองคิดว่าเองยิงเป็นคนเดียวหรือยังไงกันครับเพื่อน
Copy. UAV is on station. Recon online.
รอพี่นานไหมจ้าแม่สาวน้อย เล่นเพื่อนเล่นได้เพื่อนเดินเลยเพื่อน ไปเพื่อนไปเพื่อนใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์ครับ
Squad mate is redeploying. Well done.
Hostile UAV in the area.
มาร์กไว้เพื่อน mark ไว้ ไปล่าสิเพื่อน ผมทำทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วครับ
You have reinforcements inbound.
ผมเชื่อว่านายทำได้สหาย
Enemy soldier incoming. Squad mate is redeploying. Well done.
โอ้ย
Resurgence window is ending.
ในนั้นแหละเพื่อน เดือดเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยท่านผู้ชม เอานี่ไม่ใช่โหลดผมอีก ทุก อย่างพร้อม
Advise you move to the safe zone now.
ครับท่านผู้ชม
Enemy.
เอ็งมาจากไหนวะเพื่อน โอ้โห คมกิ๊บครับแต่ไม่น็อกนะแต่ว่า
Hostile mortar strike near your position.
ให้ตายเถอะ
Your squad mate is redeploying. Well done.
หนีจ้าท่านผู้ชมจ๋า
Head to the safe zone now.
Enemy UAV active.
อ้าวเวรกรรมให้ตายเถอะมาน็อกวงซะงั้นท่านผู้ชมขายหน้าเขาชิบเป่งเลยวะเฮ้ย
Hostile dropping into the area.
โทษทีว่ะเพื่อนผมมาแค่คนเดียวครับมันก็เลยต้องเล่นประมาณนี้เล็กน้อย ไม่ต้องหาผมให้เหนื่อยเพื่อน อยากจะเดินตามหาผมหรือเปล่า
Friendly UAV online.
โอเค โอเค
Go get it back.
เรามันคนเถื่อนอยู่แล้วครับท่านผู้ชม คนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ <laughs> เอ้ยแต่บางทีก็รู้สึกแปลกใจนะ เราจะเถื่อนเกินไปหรือเปล่าครับ เอ้ย ร่อนไปได้สวยเพื่อน เพราะผมจะมาเก็บโหลดครับ นั่นไง
Enemy UAV overhead.
เอาเล็งผมมาครับเพื่อน ก็ไม่น่าห้าวเดินตามผมมาเลย รู้เพื่อนรู้ครับว่าอยากจะวัดสุด แต่ก็ใจเย็นๆกันบ้างครับ เหลือที่เหลือทางให้ผมบ้าง ผิวไหมล่ะ หนีครับท่านผู้ชม เพราะว่าบนเขาก็ตามเรามาด้วยครับเมื่อตะกี้
Hostile.
เขาน็อกกันอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่รีบยิง โอเค
Enemy soldier incoming.
ไม่ได้นะ จะมาเก็บของไม่ได้นะเพื่อน ผมรอเล่นตามทีมได้เลยครับ
To the safe zone now.
เน้นๆไปครับสหาย หวังว่าจะไม่มีใครมองผมนะครับในช็อตนี้ อยากจะขึ้นไปตบหลังคนอื่นแบบสบายๆบ้างครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ เอ็งอยู่ในบ้านนั้นกันตั้ง4คนเลยเหรอเพื่อน เกินไปครับ เกินไป
Hostile recon is active. Enemy UAV active.
เพื่อนเรายิงน็อกหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าเพื่อนยิงน็อกถือว่าดีครับ
25 are left. Stay sharp out there.
อ้าวเวรกรรมเพื่อนเราท่านผู้ชม ผมก็ใส่เต็มข้อเลย <laughs> เขารู้หรือเปล่าวะเนี่ยว่าผมเล็งเขาอยู่อ่ะ น่าจะไม่รู้มั้งเพราะผมใส่โคบัตมาครับ
Target marked. Requesting fire mission.
น่าจะน็อกอยู่มั้ง
About to end. Make it count.
โอเคครับน็อกไปแล้ว2คน หลังหิน1คนเอ้ยไม่ใช่หลังหินดิ
Incoming.
Some of your team is still outside the safe zone.
โทษทีครับเพื่อนโทษที
Enemy dropping into the AO. Your squad mate's back on station. Good work. You have reinforcements inbound.
ถอยครับเพราะตรงผมเขามีกันอีก2คนท่านผู้ชม
Your squad mate's back on.
Hostile UAV in the area.
Taking effective fire.
Area. Watch the skies. Your squad mate is redeploying. Well done. Resurgence has been deactivated.
โอเคเองต้องรีบฟื้นนะ เพราะว่าข้างหลังเราเข้าอยู่ครับโอ้โห
This is the end game.